มาให้ตั้งแต่ในเบื้องต้นแล้ว
นะเขาลงจมเขาก็ได้แต่อยู่ตรงเนี้ยจริงๆถ้าเขาสามารถเอาแค่บล็อกติดตั้งแทน
อ๋อ
ให้มันวางให้มันวางแต่ละบ้านไปใช้ได้น้ำประปาเพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นอ่ะมันก็ไม่มีความสกปรกอ่ะ
อืม
แต่อันนี้รู้สึกว่าเขาก็ปล่อยฝังแล้วพอปุ๊บน้ำเริ่มไม่ไหลไม่แรงแล้วเพราะตอนนี้เพราะว่าความแรงมันน่าจะลดลงเนื่องจากว่ามันขังอยู่นี่ประมาณ65-60 ปี ไม่ได้รับทำอะไรเลยถึง เข้าใจว่าหมู่บ้านชุมชนเล็กๆอะไรเงี้ยโอเค
เดี๋ยวช่วยหาทางแก้ไขดูนะในเบื้องต้นเนี่ย
จริงๆน้ำประปาเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับถึงไอ้ท่อนี้มันไหลไปตามนั้นเราก็รับได้ว่าถ้ามันไม่เป็นช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยโอเค
หาทางออกน้ำ
ครับ
แต่ว่าถ้ามันมาส่งผลปุ๊บมันก็ ถึงหน้าปากคลองทางที่จอดรถเขาก็จะรับผลกระทบกันหมด
บ้านพี่คือหลังสุดท้ายนั่นเลยที่ติดกับตลาดเลย
ใช่
เสียงดังไหม
ก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าพอเจ้าของที่เขามาปิดปุ๊บอะเราไม่สามารถไปเขี่ยทางน้ำให้มันไหลไปได้เลยอะ
มีบ้างไม่เท่าไหร่ ไม่หนักเท่ากับน้ำ
พอเขาปิดกั้นสังกะสีปุ๊บเมื่อก่อนนะผมจะเดินไปเขี่ยให้น้ำมันออกไปแล้ววิ่งไปทางนู้นได้ตอนนี้เราเข้าเขาไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นน้ำก็เลยมาทางนี้ตลอดเมื่อก่อนตอนฝนตกมันจะมีท่อเป็นร่องอยู่นิดนึงมันไหลมาจากตลาดแล้วจะไหลเลาะข้างกำแพงฝั่งนี้มาอย่างเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วก็มันก็จะวิ่งไปตรงนู้นไปถึงพอไอ้บ้านนู้นเขาก็สร้างตันแล้วคุ้มกันหมดแล้วผมเคยไปเดินดูแล้วมันเข้าไปไม่ได้
คือเท่ากับเราโดนล้อม
เนี่ยทุกอย่างก็ มาทางนี้หมดเลย
หมดแล้ว
มันก็ต้องยอมรับสภาพไป
ก็ต้องหาทางออกของน้ำ
ใช่ก็ได้
ที่กำลังรีบไปทำธุระอะไรหรือเปล่าพอดีอยากให้ไปชี้จุดตรงที่แต่ก่อนน้ำมันออกข้างหลังให้ดูหน่อยแต่ตอนนี้มันลดลง
ไม่ อ๋อมันไปไม่ได้เขาปิดนะครับ
ปิด กำแพงหมดแล้ว
เนี่ยเขาปิด
อยากให้ชี้
คือถ้าไปมันต้องไปมันต้องเข้าด้านในนี้ครับ
ลงไปชี้แนวเฉยๆเอาชี้แนวเฉยๆ
อ๋อ ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราเข้าไปได้เดี๋ยวนี้ไปไม่ได้ หลายคนนะครับ20 คนนะครับพูดถึงเอาคนที่อยู่กันเลย มันปิดตรงแค่นี้ ลำคลองมันตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นวิ่งถึงตรงนี้นะครับ มันจะปิดอยู่ตรงนั้นแล้วข้างกำแพงถ้าไปดูข้างกำแพงมันจะชุดข้างกำแพงมันจะล้อข้างกำแพงไปออกริมคลองตรงนี้นะริมคลองหน้าตรงกระเพาะ
ครับ
แล้วคราวนี้มันตันไปหมดแล้วครับ
ครับ
มันตันมันก็จะไปไม่ได้เขาปิดเนี่ยเขาปิด
กำแพงนี่คือเขาทำหรือเราทำ
เขาทำ
เขาทำ
เขากั้นไม่ให้เราเข้าเพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้เขาเป็นที่ให้เช่าให้ทำแล้วเป็นเขากั้นยาวไปถึงหน้าตรงด้านหน้านู่นเลยครับตรงลานจอดรถวันเดอร์ครับพี่เขาก็กั้นแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ อืม
อืม
เราก็เลยต้อง เมื่อเราก็ไปช่วยทางนี้ไม่ได้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเดินออกไปแล้วก็คอยดูตรงนี้ให้แต่นี่ออกไปไม่ได้ไง
ครับ
เพราะว่าเลยตรงนี้ก็ต้องเลยปล่อยท่วมไหลเน่าไปตลอด
อืม
มันก็จะมีผลกับตลาดนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตน้ำแล้วถ้ามันไม่งั้นมันคงไม่เป็นน้ำเน่าที่แบบเหมือนมีไขมันมีอะไรอย่างนั้นมาใช่
มีเลือดหมูมีอะไร อืม
แต่เขาก็บอกเขาไม่เกี่ยว
น้ำจากตลาดก็สกปรกอยู่แล้วนะ
ใช่บ้านดอยนะเขาก็ไปแจ้งที่เขาไปดูเขาบอกเขาก็ไม่สนใจ ชุมชนตลาดเขาก็ไม่สนใจ
เดี๋ยวผมลองคุยกับทางสำนักงานเขตนะหาทางแก้ไขหาทางออกน้ำให้นะครับ
เรา ค่ะ ได้ได้ได้ ได้ครับ ก็นี่คือ
ตอนนี้ก็เลยโดนปิดล้อมไปหมดเลยครับด้านนี้เขาก็กั้นด้วยฮะ
เป็นที่เขามันเป็นที่แต่ตอนนี้มันเป็นลำกระโดงที่มันเป็นคลองน้ำไหลสะอาด มา30 ปีนะมันมีอะไรแต่หลังๆมันก็เปลี่ยนไปตามสภาพของตลาดตลาดเปลี่ยนมันก็โถมก็บีบตลาดก็หาที่ออกไม่ได้
อืม
อืม
ถูกไหมฮะไปออกตรงนู้นก็ไม่ได้เขาก็ต้องมาออกด้านนี้ด้านนี้ก็ออกด้านหน้าตรงที่ทางเดินช่องลงข้างห้าแพ มันก็ตันเหมือนกันเขาก็ปล่อยไม่ได้เขาก็ไม่เคยมีใครมาขุดลอกเลย
อ๋อ อ๋อ อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงหลังมันเดอร์ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่แล้วก็ประสบปัญหาเพราะน้ำตกทีไรก็ทุกคนต้องเดินตรงนี้ทุกทางอ่ะ
อืม
โอเค
คือไม่รู้มันตันคือน่าจะมาแก้ไขพวกเราอ่ะ
ก็เนี่ยหน้า
คือไม่ใช่เฉพาะบ้านนะมันทั้งนี่ทั้งต้นเลยอ่ะทุกคนเวลาน้ำตกก็ต้องเดินลุยน้ำกลับบ้านของรองเท้าแล้วถ้าเป็นน้ำสะอาดไม่ว่ามันก็เป็นน้ำไขมันมาจากตลาดอีก
อืม
ต้องมาดูตอนที่มันตกจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผม
เดี๋ยวตรงถนนข้างหน้าเบื้องต้นก็พี่อำนาจประสานทางสำนักงานเขตเดี๋ยวจะมาให้ก่อน
ได้ขอบคุณมากครับ ก็อยากให้แบบใครมาช่วยดูอาจจะไม่ต้องดีแต่เพียงว่าได้รับการแก้ไขกันน่าจะโอเค
ก็น่าจะ
ครับใช่ช่วยเหลือประชาชนทั่วไปซอยผมไม่เท่าไหร่แต่ด้านหน้ามันอาจจะต้องแก้ไขปัญหาทั่วไป
วัน วันสองวัน วันสองวันเนี่ยคงจะได้มาลอกครับ
ครับ
ประสานไปแล้วก็เลยมาดูโอเคนะครับ
ดีครับดีครับมาช่วยตรงนี้
ครับผม
ได้ สวัสดีจ้ายายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาปิดแล้ว เขาปิดแล้วก็เข้าที่เขาอยู่ เข้าตรงนี้เขาไม่ย้ายไป
มันไม่มีทางน้ำออก
ได้
แล้วนี่คือจริงๆเขาก็ลุกล้ำลำกระโดงเหมือนกันแหละ อันนี้เสียงจะเข้าไปไหม
เข้าครับ
ไม่อะนะ
ไปเตรียมหน้าติด
ครับผม ท่วมแล้วก็อยู่อย่างนี้ถ้าฝนไม่ตกหนักมันก็ไม่เท่าไหร่ถ้าฝนตกหนักตอนนี้ ในบ้านนี้มันก็ยังเอ่ออยู่ในบ้านนะครับ
ซึมซึม
ค่อยๆเวทเอาผ้าอัดไว้ท่อไว้แล้วก็ค่อยเวทสิ่ง ได้ต้องพาโอ้โห
ดีมากครับถ้าผลงานดีเรา
ร่วมกันน้ำ
พวกมาแคร์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใครทำก็ดี
อย่างนี้ก่อนทาสีกันที่กันซึมอะครับมันก็เหมือนมีซึมมาตลอดเลยใช่ไหม
นี่ผมก็เอาไอ้เป็นรถแต่รอบกำแพงในบ้าน
ที่เราไปแจ้งการประปา ว่าในทางออก
คือประปาเนี่ยก็ต้องให้ผู้ใช้ประปาเป็นผู้แจ้ง เราไม่รู้เลยแจ้งในฐานะอะไร แต่ว่าถ้าเผื่อน้ำมันรั่วหรือว่าน้ำท่อมันแตกเลยเนี่ยเราสามารถแจ้งได้ แต่ในเรื่องท่อเก่าท่อเปลี่ยนท่อเนี่ยก็ต้องให้ผู้ใช้น้ำประปา
เขาเคยไปร้อง ไปก็มาเอาขยะออกเพราะว่าขยะเยอะอย่างนี้ก็ลูกสาวเรา เลยมาเอาขยะถังขยะ เครื่องออกไปก็มาหาย ช่วงนั้น
น้ำก็ไม่ลงอยู่ดีนะไปแต่ขยะ
บ้านเป็นคนที่บ้านเขาเองเขาอยู่ไม่ได้เหมือนกันเขาสาวลงทุนไปซื้อไอ้ไดโว่มาเครื่องนึงไดโว่มาเสียบตรงนี้เชือกยังลอยอยู่นี่
ไม่ถ้างั้นก็ต้องทำวางท่อเลยนะ
เชือกปั่นออกไปทางนู้นเขาก็ร้องเรียนหาว่าน้ำตรงนี้เป็นตัวมันเหม็นอีกเขา ก็เลยต้องเอาเข้าไป บ้านไปไงไปออกหน้าบ้าน มาดูมาช่วยนะมาช่วย
ตอนนี้เหมือนบ้านเป็นเขื่อน
ตอนนั้นสงสารปลาน้ำมัน
แล้วเป็นเขื่อน
บ้านเป็นเขื่อนกั้นน้ำ
ดำเน่าเหม็นตอน เน่าเหม็นมากเลยตรงนั้นนะ
เนี่ยชอบมากเลยก้าวไกลเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ย
ขอบคุณ
จริงๆทั้งชาตินี่เกือบหมดเลยนะ
คนรุ่นไฟ
ขอบคุณครับ
คนรุ่นใหม่นี่ผมชอบเปลี่ยนคนมั่งๆไม่ค่อยมาทำนี่เปลี่ยนมา อย่างท่านอาจารย์ท่าน
ไฟแรงนี้ไฟแรง
ผู้ว่าชาติชาติเนี้ยคนเห็นที่คนรักกันเต็มเลย
นะ
เข้าถึงผลงาน
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูที่อื่นต่อ
ดีครับผมว่า
ครับ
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 ครับ จริงๆตรงแถวนี้เองพี่อำนาจก็เคยเข้ามาทำใช่ไหมครับ
ครับมาหลายครั้งแล้วครับมาหลายครั้งแล้วคือเดินทางเท้าเนี่ยมันก็จะ พังไปแล้ว แล้วก็มีพี่ปิชาประธานชุมชนวัดนิมมานรดีมาประสานแล้วก็เลยเอางบประมาณของเทพมหานครเนี่ยมาซ่อมแซม ตอนนี้ก็สภาพถนนเนี่ยมันใช้ได้แล้วแต่ปัญหาคือไม่มีทางน้ำออก เดี๋ยวก็แก้ไขอีก
นี่
step หนึ่ง
ดูสภาพก็เนี่ยต้องดู ไม่มีทางไป
ไม่มีทางไป โดยสภาพน่าจะวางท่อระบายน้ำ เพื่อแก้ปัญหาระยะยาว
ก็ได้
ไม่มีทาง
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับ เดี๋ยวจะทำท่อแล้วก็มาปล่อยน้ำใส่เข้าไปตรงนี้ได้ไหม
ก็ดีแล้ว
ดีใช่ไหม เพราะไม่มีทางน้ำออกอ่ะ
ให้มันผมว่ามัน น่าจะอยู่ที่ต้นทางมากกว่าอันนี้มันเป็นปลายทางแล้ว
อืม
เพราะว่าต้นทางคือว่าวันเดอร์เพราะน้ำมาจากเดอร์น้ำจากตลาดมันน้ำจากข้างในนี้ขึ้นมานะครับเป็นน้ำจากที่ดันขึ้นมา
แต่ปัญหาคือเราไปแก้ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นคือที่ส่วนบุคคลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตรงนี้เพื่อวางท่อ แล้วให้น้ำออกไปเลย ทำปรับภูมิทัศน์ให้มันดูดีไม่ใช่มีน้ำขังลักษณะนี้ ทำตามสภาพที่ทำได้นะตรงนี้มันเป็นสาธารณะใช่ไหมพี่ปิชา ทำสาธารณะก็สามารถเอางบประมาณกรุงเทพมหานครมาดำเนินการได้แต่ส่วนตลาดมันเป็นที่เอกชนเราก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้ถึงทำได้ขอความร่วมมือแค่ชั่วครั้งชั่วคราวและยาวๆมันก็ไม่ได้แหละเดี๋ยวเปลี่ยนสิทธิ์เปลี่ยน เจ้าของไปก็มีปัญหาอีก แต่บางพรมตรงนี้สวยนะ
ไฟ <laughs> ไฟข้างในติดยังพี่
มีเยอะเลย เสร็จแล้วครับสว่างแล้วสว่างดี
ติดแล้ว
คนก็บอกว่าเวลาคล้องบางพรม09นะแล้วเจ้าของจะหล่อ
น้ำมีเยอะ
บางพรม09เนื้อดีด้วย ตรงนี้ไฟฟ้าทีมสสเท้งประสาน นานแล้วนะนานกี่วันแล้วคุณเท้งจำได้ไหม
เมื่อไม่กี่วันก่อนนะก็
ตั้งแต่ประสาน
ช่วง ประสานไป5 วันก็เข้ามาทำเลย5 วันเข้ามาทำก็
จริงๆช่วงนี้ประสานไฟฟ้าก็เร็วนะเพราะว่า
เร็ว
มันดับอยู่หลายที่
ชาวบ้านบอกว่าดับเป็นปี
ครับใช่ใช่แล้วก็สะสมอ่ะ
ครับ
มันสะสมมา แล้วเราเดินไปทางไหนต่อจะเดินไปทางนู้นหรือจะไปทางนี้ไปทางนี้เนาะ
เดี๋ยวคุยกันนิดนึงก็ได้
โอเคได้
ก็ที่เข้ามาทำไฟก็จะมี2 เสานี้แล้วก็อีก3 เสาด้านใน
ครับ เรื่องสายเนี่ยตอนเนี้ยทางกสทช.ร่วมกับสำนักงานเขตกำลังเดินสำรวจ ริมถนนเพชรเกษมอยู่ ครับก็ทีละ สวัสดีจ้าสวัสดีครับวันนี้ไม่เด็ดพริกเหรอ เลย ใช่
ไปไหนก็ไปด้วยกันเนาะ
ใช่ เราเป็นแฟนกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่เอาไม่เป็น
ไม่เอา
เรื่อง
เดี๋ยวชาวบ้านนินทา
ใช่
เป็นขับ
เที่ยว
นะ
เที่ยวแล้ว อยากเที่ยวแล้วไหว้พระก็วัดก็ยังดี
จริงๆอาจจะพาไปเที่ยวผับที่สัตหีบเผอิญไฟมันไหม้
ช้าไปหน่อย
แม่ตั้งใจคืนนั้นจะพาไปเที่ยวนะ
เหรอ
จริงๆหลับไปสิหลับไปซะก่อนเลย
ไปก่อน
ไม่งั้นแล้วก็
ไปงั้น
จะไปเที่ยวผับที่สัตหีบไปละ
ไปนะ
จบที่15
เอาตัวที่15เลยนะเดี๋ยวก็ไปดูไฟซอยนู้นอยู่
โอเคเดี๋ยวจะไป ใช่เดี๋ยวจะมาลอกท่อเดี๋ยวจะมาลอกท่อนะ
เห็นว่าสองฝั่งเลยนะ
มัน เหรอ
ถึงไหนครับนี่
เปิดท่อลากเลยนะพี่
เปิดท่อลอกแล้วได้ลากไหม
เขาลาก
อืม
แล้วพี่นะ
เหรอ
แต่ตรงโน้นอ่ะไม่มีที่ลงนะตรงบันเดอร์มันจะไหลนี่
ไม่ไอ้เรื่องของเรื่องที่น้ำมันท่วมมาเพราะมันน้ำมันไม่มีท่อไงพี่เข้าใจไหม
ของเรามันเตี้ยมันก็เลยมารวม
อืม
แล้วพอฝนตกมันก็เหมือนมันถนนเนี่ยมันเป็นแอ่งอย่างนี้ไง
ครึ่งชั่วโมงเป็นทะเล
อ่า
ฝั่งนู้นก็สูงฝั่งนี้ก็สูงก็
อ่า
แล้วก็รวม
ลงมาก็มาตาม
ครับ
นี่
ครับแต่ถ้าของเราโล่งแล้วระบายน้ำได้เป็นเบ้ลงมามันก็ไม่ท่วมหรอก เราต้องทำตรงนี้ให้โล่งก่อน นะถ้าบันเดอร์มาแล้วมันขังอยู่นี้หมายความว่าตรงนี้น้ำไม่ไป
มันไม่ตกลงท่อที่มันตกเหนือท่อ
อ้าว
แต่ดิ
มันไหลข้างบนไง
ไหลข้างบน
คือน้ำมันไหลลงมา
ไหลส่วน
อ่า
ตกไหลลงมาเนอะ
นี่ทำสะพานลอย
อ่า
สะพานลอยมันไม่ลงท่อ
เดี๋ยวโดน
คุยเรื่องอะไรวะเนี่ย
ก็ดีนะถ้าแกมันไปให้แล้ว
ไม่คุยของขาวไงพี่
ใจเย็น
คุยขำๆโอเคโอเค
ไป
ไม่ไปเดินด้วยกันเหรอ เดี๋ยวชาวบ้านนินทา โอเคได้ได้
ไฟเปลี่ยนใหม่เป็น LED นะ
สว่าง
อ๋อเปลี่ยนโคมเปลี่ยนอะไรเลย
เดี๋ยวดูข้างหน้าดูหน่อย
ชาวบ้านบอก แสบตาไปสว่างเกิน
สว่างเกินแต่จริงๆก็น่าจะเปลี่ยนนะเพราะว่าหลอดไฟฟ้าเดิมที่การไฟฟ้ามาเปลี่ยนน่ะหลายคนบอกว่ามาเปลี่ยนได้2-3 วันก็ขาดอีกเหมือนเดิมติดต่อยากติดต่อยากแล้วพอเปลี่ยนแล้วก็ยังขาดอีก โอ้นี่เป็น LED นี่แจ๋วเลยเนี่ย แต่ถ้าให้แจ๋วอีกทีนะต้องมีแผ่นอะไรนะ แผ่นโซลาร์เซลล์ เพื่อไปประหยัด น่าจะไปทำงานกันหมดเอ้ยไม่ใช่สิวันนี้วันเสาร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับสสเขตบางแคกับสกมาเยี่ยมนะครับไฟสว่างดีขึ้นไหมครับ ส่งบ้านพอดีเลยเนาะ
ดีสว่างมากเลยค่ะ
มืดอยู่นานไหม นานมาก อืม โอเค
สว่างก็สว่างสว่างจ้าดี
สว่างจ้าดี
ไม่ จ้าไปใช่ไหมครับ
จะได้ไม่ต้องเปิดไฟหน้าบ้านดีแล้วใช่ไหมครับใช่อะไรแทน
อ๋อเขาเท่ากับจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
LED สองต้นต้นนี้กับต้นสุดท้าย โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย สวัสดีครับสสเขตบางแคกับสกมาเยี่ยมครับ ไม่เป็นไรครับมาเยี่ยมเฉยๆ มาเยี่ยมเฉยๆเกรงใจยังแต่งตัวไม่เรียบร้อย เดี๋ยวเข้าเฟรมเลยจะยุ่ง พี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สสกับสกเขตบางแคมาเยี่ยมครับ เพิ่งเห็นตัวจริง
นะครับ
โอเค ไฟสว่าง
สว่างมากครับ
สว่างมาก
ครับ
สสประสานไปชาวไฟฟ้า
อ๋อครับผม
นะครับก็มาดูด้วยโอ้เปลี่ยนเป็น LED ทีนี้สว่างประเก่า
ครับผม
สว่างประเก่ามืดอยู่นานเนาะ
มืดงานมันสลัว
มันสลัวอ๋อไม่ถึงกับมืดแต่แค่สลัว
ครับผม
ตอนนี้สว่างจ้าเลย
สว่างจ้าอยู่ข้างในบ้าน
อ๋อ
สว่างมากหลอดเลย
เลี้ยงอะไรเลยเลี้ยงไก่
ไก่ ไปหมดแล้วครับเอากลับบ้านหมดแล้ว
เอาไปหมดแล้ว เลย
ครับผม
ทำไมเอาไปกิน
ไม่ใช่ไก่ชนเลี้ยงเพาะไว้
ไก่ชนอ๋อ
ครับผม
โอเค
นอกจากเรื่องไฟมีปัญหาอะไรอย่างอื่นไหมครับ
ครับที่บ้านไม่มีเลยแถว
อืม
ครับมันจะไฟเนี่ยมันชอบดับ
ก็เรียบร้อยนะเฮ้ยตรงนี้มันงอกไฟไปทั้ง4 อันนะแล้วรวมที่นี่หมดเลย
รวมแล้วมีหลายหลังครับนี่สองหลัง
ตรงนี้ 4ตรงนู้น4 8 อ๋อแสดงว่าบ้านเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับผม
มีอะไรเดือดร้อนก็ติดต่อทางสสสกได้นะครับในเพจได้เลยนะครับยินดีรับใช้
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับโอเคขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
นะ พูดออกทางรายการหน่อยตอนนี้เรามาลงพื้นที่ที่ไหน
บางแคซอยบางแค1นะครับ
เป็นหนึ่ง
ได้ครับ
หมออาร์ต
ตรงนี้ก็ มีปัญหาเรื่องไฟดับนะครับ ในซอยนี้ตอนนี้เราเปลี่ยน LED ไป2ดวงนะครับที่เห็นแล้วก็เดี๋ยวต้นซอยนะครับเดี๋ยวเราจะแก้ไขอีกดวงหนึ่งก็จะเป็นทั้งหมด3ดวงในซอยนี้นะฮะ ส่วนปัญหาเรื่องการล็อกท่อแล้วก็น้ำท่วมขังเมื่อกี้ที่ว่าน้ำอาจจะมาจากตลาดนะครับ
ครับ
เราก็จะทำทาง ล็อกท่อเป็นท่อข้างล่างระบายน้ำนะครับ
เดี๋ยวประสานกัน เลยครับแต่ที่ผมมองนะคุณเทียงนะตรงนี้เป็นซอยแคบถ้าเผื่อมีอัคคีภัยที่กำลัง ไหม้กันอยู่บ่อยๆเนี่ยผมว่าถังดับเพลิงเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากเลยนะอย่างที่มีอยู่
ตอน นี้อยู่อันเดียว
อันเดียวนี่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่ากี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะครับถ้าเหตุการณ์จริงๆมาเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ ผมว่าถังเดียวไม่พอนะตรงนี้นะ
ครับขออนุญาตครับผมจริงครับขอบคุณแผนที่หน้าครับขอบางแค
สกบางขุนครับ
น้องมาทักทายแล้ว
นี่น้องตัวนี้ชื่อโควิดเรียมหน้าตัวเบลเลอร์
โอ้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อันนี้ น่าจะนานแล้วพี่ถังดับเพลิงนี่อยู่นานยังไม่น่านานเท่าไหร่นี่ยังสภาพยังใหม่อยู่ ยังใหม่อยู่
ใช้ได้อยู่
แต่ว่าถังเดียวก็น่าจะน้อยไปนะ ก็เดี๋ยว หารือกับ สำนัก ป้องกันสาธารณภัย ได้ข่าวว่าโดนตัดงบไปแล้วไม่ได้ซื้อถังดับเพลิงนะก็ปวดหัวเลยเนี่ย ตัดอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย สิ่งจำเป็นบางครั้งมันก็ ต้องซื้อนะแต่ว่ากลัวว่าทุจริตหรืออะไรมากมันก็นะประชาชนก็จะเดือดร้อน นะครับจริงๆการทุจริตก็น่าจะยากเพราะว่าสมัยนี้มันเข้า e-bidding e-auction แล้วมันก็ไม่น่าจะทำอะไรได้ง่าย มันตันหรือเปล่า มันตันเนี่ย ดินมันอยู่นี่เลยนะเนี่ยแล้วเขาบอกลอกได้ยังไง อะไรลอกใหม่ ลอกใหม่ลอกใหม่
ด้านในเตรียมหน้าบอกว่ามีบ่อคล้ายๆธรณีวัดม่วงใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นบ่อบำบัด
หรือจะไปดูตรงนั้น
ไปดูตรงนั้นดีกว่า
จ้ะจ้ะจ้ะ นั่งยิ้มอย่างเดียวเลย น่าจะประมาณวันสองวันนะครับทาง สำนักงานเขตโดยฝ่ายโยธางานระบายน้ำก็จะมาลอกน่าจะไม่เกินวันพุธวันพฤหัสนี่วันนี้วันอะไร
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์ น่าจะวันจันทร์วันอังคาร
จริงๆซอยนี้ก็เคยมีบ้านไฟไหม้
ใช่
เข้ามาช่วย
แล้วก็รถก็เข้ายากนะครับปัญหาก็จะเกิด ครับ
ผลชัดเจนเลย
ครับอย่างที่วัดม่วงนะผมก็วิ่งดู รอบกลางคืนมาใช้รถดูดเลน4 คืนติดๆวัดม่วงต้องไม่ท่วม
สี่คืน
วัดม่วงจบแล้วทีนี้ก็ต้องไปจุดอื่นนะครับ
หายไหมพี่อำนาจที่วัดม่วง
ในเบื้องต้นฝนยังตกไม่เยอะนะแต่ว่าก็ยังไม่เห็นน้ำท่วมเดี๋ยวรอฝนตกเยอะๆอีกทีหนึ่งจะสำรวจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สสบางแคครับ
พี่อำนาจครับสกบางแคครับ
ตรงนี้คงไม่ท่วมมานะอยู่ใกล้คอสะพาน
สูง
ตรงนี้สูงตรงสูง ก็คือเราก็ต้องทำตรงนี้ให้โล่ง โอ้โหนี่ไง มันมาถึงเกิดถึงปากท่ออ่ะ ผมว่าถ้าลอกมันจะดีถ้าอ้างว่าลอกแล้วไม่ได้หรอกเพราะว่าเลนยังเยอะอยู่เลยอ่ะ
ใช่
ฮะ
ก็
เอาเล่นมุกไม่บอก ผมบอกแล้ว มีคนแย่งอาชีพแล้ว นี่ตันเลย นี่ไงแล้วมันจะมาได้ไงตรงนี้จะคลองแล้วแต่บ่อนี้ยังตันอยู่เลย ไม่รู้ว่าตันเพราะท่อตันหรือตันเพราะบ่อบำบัดไม่ทำงาน นี่สภาพจะเลยเนี่ย นะอีกประมาณ40 เมตร20 30 เมตรลงคลอง แล้วตรงนี้มันจะไปได้ยังไงอะ แอดมินหมีมีใครคอมเมนต์ถามอะไรมาเปล่าวะเงียบอย่างเงียบดิเดี๋ยวได้ตอบ
ครับสสบางแคครับพี่อำนาจสสบางแคครับ
สวัสดีครับ
เห็นหน้าเลยนะคะ
มาหลายรอบแล้วแต่พลาดกัน
ไม่ได้มาไม่ได้เจอเลย
ไม่ได้เจอจริงๆผมเป็นสกมา2 เดือน ครับผม
ที่รถจอดอ่ะ
รถจอดตรงไหนเอ่ย
รถบางแคจอดคืออย่างแบบโค้งเข้าเวลาเราเลี้ยวอ่ะ ลำบาก
รถเอกชนรถบัสเหรอลงโค้งเลย
ไม่ใช่
รถทั่วคนทั่วไป
ทั่วไปมันจอด
อ๋อ
ที่เราจะเลี้ยวอ่ะ
อืม
เลี้ยวไม่ใช่ได้
อ๋อ
ผมเลือกก้าวไกลทุกบ้านเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ข้างหน้าเลือกอีกครับ
โอเค โอเค
เอาคนรุ่นใหม่
จำหน้าไว้นะเนี่ย3 คน
เดี๋ยว
บัญชีรายชื่อสสพื้นที่สกเนี่ย
ได้
3 คนเลย
เตรียมนัดแต่งตั้งให้เสร็จหมดแล้ว
ใช่หรือเปล่าไม่รู้ถ้าแต่งตั้งได้เดี๋ยวตั้งมาที่เลยนะเนี่ย
เบื้องต้นก็ไฟตรงหัวโค้งติดแล้วนะครับประสานการไฟฟ้าให้แล้ว
ตรงนี้ยังค่ะ
ตรงนี้ยัง
มันแผลมันติดบางทีติดตรงนี้ดวงเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่บอยรบกวนถ่ายเลขเสาครับผมตรงนี้
เสานี้ด้วยค่ะ
ติดไหมอันนี้ติดไหม
อันนี้คือไม่ติดเลยบางทีก็ติด
บางทีก็ติดบางทีก็
คำว่ากลางคืนไม่ติดหมายความว่ากลางวันติด
ไม่ มองไม่เห็น
เดี๋ยวให้ทีมงานสสประสานกับไฟฟ้านะครับ
ดีใจนะคะที่ลง
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะมาลอกท่อ
ค่ะ
ไม่เกิน3 วัน
ก็นี่วิธีประสานการไฟฟ้าครับแนะนำพี่บอยทีมงานพื้นที่ครับมีอะไรก็ทักมาในเพจจะเป็นคนที่คอยตอบ
เพชรเกษม63
แล้วก็คอยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพชรเกษม63โอเคเดี๋ยวประสานกับทางไฟฟ้าถ้าเป็นไปได้
ไม่แน่ใจว่าพื้นถนน
พื้นถนนที่ไหนฮะ
ถามเลยพี่แบงค์ ถนนที่ไหน
พื้นถนนซอยไหนครับ พิมพ์มาเลย พี่ปรีชา
ครับ
อ๋อ อันนี้คือคลองบางแคประตูระบายน้ำคลองบางแค
ก็คือแนวข้างกำแพง
อ้าวอันนี้มันต้องไหลตามสภาพเนี่ยมันต้องดันขี้เลนออกมา เพราะฉะนั้นถนนเมนต้องโล่งอ๋อนี่มันโรยมาจากนั้นไม่มีท่อนี่
หลังนี้ที่เคยไฟไหม้เขาไม่ได้ปลูกต่อ
ไม่ได้ปลูกใหม่
จำไม่ได้แล้วว่าปีไหนเดือนไหนแต่เข้ามากับพี่อำนาจก็เอาของมาช่วย
มาจาก3 ปี 4 ปี 3 ปี 3 ปีน่าจะ3 ปี เป็นเรื่องมา3 ปี 3 ปีกว่า ตรงนี้คือประตูระบายน้ำ คลองบางแคที่จะไปลงคลองพญาราชมนตรี ซึ่งดูจากน้ำในท่อแล้วอะน้ำในท่อสูงกว่าน้ำในคลอง นะครับนี่น้องในคลองกับน้ำที่ล้นปากท่อมาสักครู่เนี่ยมองจากสายตาแล้ว
กล้องทำคนงง
คุณดูอย่าเวียนหัวนะครับ เอาแล้วกลับหัวกลับหางแล้วเอา โอเคกลับสู่ภาวะปกติ ก็ในคลองก็ยังมีขยะอยู่นะก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนอย่าทิ้งขยะลงคลองเพราะว่ามันจะมารวมอยู่ที่ประตูระบายน้ำ ทำให้ระบายน้ำช้าช่วงเวลาวิกฤต อันนี้เป็นของสำนักการระบายน้ำ เป็นผู้ดูแล อีกประตูหนึ่งก็จะปิดอยู่ตรงที่วัดลาดบำรุง ลาดบำรุงตรงนี้อยู่ที่ตรงวัดนิมมานรดีคลอง พญาราชมนตรีแต่ตรงนู้นจะเป็นคลองทวีวัฒนา
เข้าใจว่าน่าจะต้องทำประตูเพราะบางทีก็อาจจะต้องกันน้ำฝั่งเข้ามาด้วยเข้าใจว่าอย่างนั้นจะเป็นระบบ
บอกว่าสายไฟ
มันนี่นั่น
ห้อยลงมาเยอะมาก
สายไฟแยกคำหยาดเข้ามาเยอะมากโอเคครับก็ตอนนี้กำลังประสานกับกสทช.กับสำนักงานเขต ตรวจสอบบริเวณถนนเพชรเกษมซ้ายขวาทั้งหมดก่อนนะลำดับต่อไปเดี๋ยวจะเข้าตามซอยแล้วก็ถนน กาญจนาภิเษกนะครับจะพยายามไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ คงจะเทียบฝั่งเหนือ ฝั่งใต้ ทะลุกันหมด
อันนี้ต้องมีตะแกรงสองชั้นนะขนาดชั้นแรกยังไปไม่ได้
ใช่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  พี่ปีชาถังดับเพลิงในชุมชนมีพอใช้ไหมหรือว่าอายุเป็นยังไงพี่
พอเก็บไปเยอะๆตอนที่ระเบิดใช่ไหม
ใช่
เอาเก็บไปหมดแล้วให้มาก็ไม่ครบตามที่จำนวนที่
อ๋อเก็บไป10ให้มา3
ไม่พอ
ไม่พอ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะจัดสรรมาซื้อถังดับเพลิงป้องกันไฟไหม้ได้หรือเปล่า ตามชุม
ได้นะถ้าได้ก็ดู ไหนใหญ่ก็ให้เยอะหน่อยไหนน้อยเล็กก็ให้
ครับครับ
ได้แบ่งกัน
ของเดิมไม่อยู่กี่ถังนะครับก่อนเขาเก็บไปครับ
ร่วม30 ถัง
อ๋อ
อ๋อชุมชนละ20-30ผมว่ามันช่วยได้นะ
ตอนนั้นมันเริ่มไม่เราก็มันไม่ได้มาทีเดียวไงมันก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้สกครับ
นี่สก
ครับ
เขตบางแค มีเรื่องอะไรอยากสะท้อนครับประตูน้ำ
ได้
สวัสดีครับ พี่สสสก ลงพื้นที่มาดูหน่อย
คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไฟตรงนี้ไม่ติดใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ ไม่สว่าง
แต่ดูแลโคมมันน่าจะหมดสภาพแล้วนะ
ดวงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเก็บไปเสาเดี๋ยวไปประสานให้การไฟฟ้า
คืนนี้ดีกว่าบอยคืนนี้วิ่งดูเลยทีเดียวเลยทั้งเส้น มันจะได้เวลาแจ้งได้แจ้งทีเดียวเลย ไม่งั้นจะแจ้งทีละดวงละดวงมันก็ไม่จบเอาโซนนี้ให้จบไปเลย พี่ตีก็ได้ฝากพี่ตีดีกว่าบอยไม่ต้องมา คุยกันเรียบร้อยแล้ว แอบนัดแต่เมื่อไหร่ เมื่อกี้นี้โอเค ขอแอบไปถ่ายแล้วนะขอทีเดียวเลยจะได้จบโซนนี้ไปเลย
เบื้องต้นผมว่าประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาลงดูพื้นที่ซอยบางแค1ปัญหาน้ำท่วมเหลืออีก3วันนะครับก็ประสานสำนักงานเขตเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาลอกให้
ครับ ครับ ครับ
ดูเบื้องต้นก่อน
ครับ
ก็อยากให้เป็นเหมือนวัดม่วงคิดว่าปัญหาน่าจะหาย
น่าจะหายต้องหายครับต้องหายต้องหายครับ
ต้อง ครับแล้วก็เรื่องไฟฟ้าส่องสว่างก็ยังมีมาเก็บเพิ่มเติมยังมีบางเสาที่อาจจะยังไม่ได้มาเปลี่ยนก็เดี๋ยว
จบสำรวจ
ตกสำรวจเดี๋ยวคืนนี้มาเก็บให้ครบ
ครับ
เก็บตัวให้ครบครับแล้วเราก็แจ้งเปลี่ยนทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
ใช่ใช่ส่วนเรื่องถังดับเพลิง
ครับ
นะเดี๋ยวประสานกับสำนักป้องกันสาธารณภัยนะครับใช้ระบบกลไกของสภาเดี๋ยวประสานผ่านสภากรุงเทพมหานครนะครับไปจัดสรร
ครับ
ในชุมชนให้ครบทุกชุมชนตรวจสอบสำรวจใหม่นะครับป้องกันอัคคีภัย
ก็ เบื้องต้นที่อำนาจทำงบประมาณเตรียมลอกท่อลอกคลองในเขตนี่เสนอไป90กว่าล้านนะไม่รู้ได้พิจารณาได้เท่าไหร่
ไม่รู้ได้เท่าไหร่ขอไปก่อนเพื่อชาวบางแคขอไป94ล้าน ไม่รู้ยอดให้เท่าไหร่ก็รู้ว่าแต่เฉพาะคลองอย่างเดียวประมาณ32คลองเฉพาะเขตบางแคผมน่าจะเป็นคนที่ลอกคลองมากที่สุดในกรุงเทพมหานครด้วยไม่รู้
บางแคต้องไม่ท่วมแล้วล่ะ
92บางแคต้องไม่ท่วมครับบางแคต้องไม่ท่วม นะครับโอเค
โอเคครับขออนุญาตนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นเด็กวัดเลยครับเป็นเด็กวัดม่วงเลยครับไม่ใช่เด็กวัดม่วงเป็นเด็กวัดม่วงเลยครับแต่ว่าเป็นคนบางแคเพราะฉะนั้นจะดูแลคนบางแคทุกทุกทุกคนทุกที่ครับ ไปกับสสทุกที่ครับมีอำนาจต้องมีเช้งมีหมอฮาร์ดด้วย
แต่งตั้งให้มาแล้ว
ตรงนี้เป็นบ่อบำบัด